นี่จ้ะ นี่คือโอเดงย่าพร้อมกับการ์ด Bigcard Saint Seiya นะฮะ อันนี้เพิ่งเจอในเซเว่นแถวบ้านเลยนะ บอกเลยว่าไม่ค่อยได้เจออะไรแบบนี้บ่อยนะ แน่นอนเราเป็นแฟนเซย่าเราต้องจัดนะ เนี่ยข้างหลังมันมีหลายหลายแบบมากเลยนะ ของ่ายๆเลย ขอเฮียวกะกับราศีธนูได้ไหม ขอแค่นี้เลย เนี่ยมีหลายแบบด้วยนะ มาเหอะ มา สักใบหนึ่งหวังแค่นั้นเลย ง่ายๆง่ายๆ แค่นี้เลยจริงๆ ดูซิว่าอิทธิฤทธิ์หลวงปู่กล้าจะนำพาให้เราได้อะไรนะเปิดหนึ่งทีเข้าไปเปิดออกมาสิละจะอะโหยนี่ซองสวยอะสวยมาก ดูสิปุ๊บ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 โอ้โหดีขนาดอือหือเลอค่าเนาะแต่ต้องกรีดแหละ มาเปิดกันมาอืมสับสับสับมาดูสิว่าโอ้อะอ่ะออกมาก็รู้เลยไม่ต้องลุ้นเลย ได้แล้วใบแรกชิริวปะโถอยากได้ชิวกะได้ชิริวไว้อ่าไม่เป็นไรใบใบหนึ่งมาดูด้านหลังโคตรสวย บอกเลยว่าโคตรสวย มาเปิดดูด้านหน้าว่าจะได้อะไร เฮ้ยโอ้ยอันนี้สวยอ่ะ นี่แถวบ้านเรียกสติ๊กเกอร์เลเซอร์นะ แต่นี่ไม่ใช่สติ๊กเกอร์ว่ะ เออเรียกการ์ดเลเซอร์ก็ได้ โอ้จิมินี่ด้วย แถมเป็นแป๊บแป๊บแป๊บด้วย โคตรเท่อะบอกเลยโคตรเท่เลย เอาไปขายเอลดีกว่าตัวนี้ <laughs> ดูซิว่ามันเขายังมีอะไรให้เราอีก อืมนี่ขนมนะ มันก็ต้องมีแหละวะ มาดูซิว่ามีอะไรอีกนะ เฮ้ย นี่ได้การ์ดใหญ่ได้การ์ดน้อยด้วยนะ มาเปิดดูว่าการ์ดน้อยเราจะได้เฮียวกะไหม มาลุ้นกันเลย รอบนี้ไม่มีพลาด เปิดออกมา เปิด อ่ะ เปิดออกมาเป็นชิริว ชิริวอีกแล้วเหรอ ไม่ได้ชอบชิริวเว้ย มาดูซิว่าอีกใบหนึ่งเนี่ยขอเลย อะไรก็ได้ ที่มันเกี่ยวกับเฮียวกะ มาเหอะ มา โอ้ได้เมลักฮาเกนเว้ย เอออ่ะอย่างน้อยๆ มันก็เป็นศัตรูของเฮียวกะแล้ววะ